มึนหัว
มาก เดี๋ยว โอ้ย นี่ แล้วเรากลับมานอนที่นี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เคน
เฮ้ย เสื้อผ้าหายหมดเลยอ่ะ แล้วกล้องของนายอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย กระเป๋า
วันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวแม่แม่แม่คุณนายมาแล้วเขียวปีเลย
สีเขียว เอ๊ สีเขียวมันวันอะไรวะเนี่ย
วันจันทร์ไง
บิดาลือเลยสีเขียววันจันทร์ไอเสียทัก
เอ้า
นางจอยมันไม่มีพ่อ ยังจะตอกย้ำมันอีกเหรอคะคุณนฤเบศ
จริงๆได้อารมณ์จริง
ป้า เรื่องอะไรอีกล่ะเนี่ยฮะ
เรื่องนี่ไง
สีเขียววันพุธ
ฮะ สีเขียววันพุธ สวยนะกู
20 บาทค่ะ
อ่ะ20ค่าเช่าแผงฉันพอดีเลย
คุณนายขาขอเงินผ่านหนูหน่อยสิคะ
อะไรเหรอมองละ
แม่ เดี๋ยวไปห้องน้ำดีกว่านะจ๊ะ
จ้ะอย่าลืมนับท็อฟฟี่ด้วยล่ะ
คุณนายขาคุณนายขา
อะไร
ค่ะแหนมีเรื่องฮอตสุดๆจากตลาดโน้นมาเล่าให้ฟังค่ะ
เหรออะไรล่ะ
2 บาท
โอ้ยแดงคนกันเองอะฟรีก็แล้วกันวะ
2 บาท
อย่าเค็มให้มันเหมือนเจ้านายเองมากเลยเขาไม่รู้หรอก
นี่2 บาทจ่ายไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า ห้องน้ำมีค่าใช้จ่ายรู้เปล่า ไหนจะค่าทำความสะอาดค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเราไม่จ่ายสิเดือนเดือนนึงก็ฉี่ทั้งเยี่ยวทั้งวันน่ะ
ขี้คดตดหายหมด พี่หนอง ไปส่งผู้โดยสารแล้วก็ค่อยไปหาที่ฉี่ข้างทางนะ ไอ้เรื่องต่อมลูกหมากเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็ก
ก็ได้ก็ได้ เข็มเข้าต่อมลูกหมากเลย
ว่าไงนะ แล้วอย่ามาฉี่หน้าตลาดฉันนะ
ล้มน้ำหน้า
นี่แดงคุมให้มันดีๆนะเดือนที่แล้วเนี่ยยอดเข้าส้วมฉันตกหมดเลยจนน่าใจหายนี่ยังดีนะมียอดทอฟฟี่เนี่ยเข้ามาแทน แล้วก็อย่าให้ฉันรู้นะ ว่ายังให้ไอ้หนุ่มๆหล่อๆหรือว่าไอ้อีหน้าไหนมันเข้าฟรีอีกฉันจะหักเงินเดือนแก
ค่ะคุณเดือน2 บาทค่ะ ไม่ว่าไออีอีหน้าไหน
ดี
เห็น ไร อายจะลอยกระทงแต่เห็นต้องกันบ้างเธอที่ไหม
ก็ยังถือว่าเขาใจดีนะเขาไม่เอา ID กับพาสปอร์ตไปด้วยเนี่ย
ผมมันไม่ไว้วางใจแม่ตอนแรกแล้วแต่คุณนะเด เห็นสวยคนหน่อยก็ยอมอ่อนข้อให้
ใครอ่อนข้อ แล้วไม่สวยเหรอแล้วเมื่อคืนยังไงฮะเข้าไปเต้นขึ้นบนเวทีเนี่ย ชอบ
จอร์จ กลับบ้านเถอะ
ไม่
นี่แล้วเราจะอยู่ยังไงเงินเราก็ไม่มีแล้วนะ
ไม่รู้ ยังไงก็ไม่กลับ
หรือว่าจะไปอยู่ไปหายายหนูอะจอร์จ
ไม่
โน่นก็ไม่นี่ก็ไม่ โอ้ จอร์จ แล้วเราจะนอนบนถนนแล้วกินอากาศแทนอาหารหรือไง
สมองก็มี หางานทำเราสองคนต้องหางานทำ
หางานทำ
ทำไม
เอาเลย หางานทำเลย
ใจเย็นๆนะคะแม่
แบบเนี้ยมันดูถูกกันชัดๆเลยนะคะ คุณนายเนื้อทองขา
พอธนาแหนม
เอ้าก็แหนมน่ะโมโหแทนคุณนายเนื้อทองนี่คะคุณเดือน
นี่ แล้วมีใครอีกไหมที่มันกล้านินทาตลาดฉันเสียหายหายแบบเนี้ย
ก็ทั้งนั้นแหละค่ะคุณนายขายิ่งนางมวยเล็กกับนางสุยเนี่ยนะคะด่าคุณนายสาดเสียเทเสียเลยค่ะ แหนมเนี่ยจะทนฟังไม่ได้เลยค่ะ
คุณนายค่ะ ยกพวกไปตบมันเลยไหมคะ
นางจอย วันๆมึงจะตบกับคนเนี่ยนะตรงนี้นี่
พวกปากตลาดก็แบบนี้แหละค่ะคุณนายอย่าไปถือสาเขาเลยค่ะ
นี่จะพูดอะไรอ่ะให้มันดูรอบตัวบ้างนะแม่วิมล
แม่คะเดือนว่าไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยนะคะเพราะว่าอีหน้าจืดนั่นนะดูท่าทางสำรวยจะตายทำอะไรไม่เป็นหรอกค่ะ
แต่เขาก็หล่อนะคะคุณเดือนขามานี่เท่อย่างกับชายกลางนะคะ
อีชายสีสิไม่ว่า
เฮ้ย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 เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว นี่ โอ้โหมิต้องกลัวไปครับคุณนาย เพราะว่านะตามตำรานี่นะบอกว่าตลาดมหารวยของเราตอนนี้กำลังเป็นขาขึ้น
จริงหรือเปล่าหมอเท่ง
อ้าวแม่นแล้วกันแล้วไม่เคยพลาด แล้วบอกให้เลยว่าจะมีอัศวินม้าเทศนี่มากอบกู้พลิกสถานการณ์ให้ร้ายกลายเป็นดีรวยแบบไม่มีเหตุผล
อะไรของแกวะถ้าเคยได้ยินแต่อัศวินม้าขาว
อัศวินมาเทศมาจากไหนลุงมั่วเปล่า
ไม่มีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกูดูใหม่อีกทีว่าเดี๋ยว
นายทัก ขอค่าเช่าด้วย
คุณเดือน มันติด มัน ออกไม่ได้
โอ้ยติดอีกแล้ว แล้วค่าเช่าลงให้ก่อนได้ไหมอ่ะ
มัน กระเป๋ามันติด
นายทักติดอีกแล้วมาช่วยกันหน่อยแล้ว ทวงที่ไรติดทุกทีเลย
เอาเฮ้ยเอ็งลองไป นั่งเล่นอยู่ทำไมแล้ว
โอ้นะ มันติดไม่ได้นั่งเล่น
เฮ้ยไปเรียกโปรเทคติ้งมาโปรเทคติ้งมาแล้ว
เฮ้ย
เอาสวดมนต์
ช่วยกันดึงก็ได้นะ
หมอแก้วหมอแก้วเอาสวดมนต์ไว้สวดมนต์
ไอ้อะไรช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยดึง
เร็ว
อ้าว
<laughs>
Higher. Whoa. A little bit higher. ได้แล้ว หนักไหม
สบายมากจอช
ขอบใจสนุกดี คืนละ150ต้องการพาสปอร์ตเป็นประกันยึดไว้ก่อนไม่แพง What? ทำไม ทำให้ใจเสียตั้งนาน
เงินฉุกเฉินน่ะ
ฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉิน yes แผนที่บอกว่าตรงไปทางนี้
จอชกลับบ้านเถอะ
พูดเป็นคำเดียวเหรอฮะ อยากกลับไปคนเดียวเลย
จอช